ใครว่าปั่นจักรยานในน้ำทำไม่ได้วันนี้มาทำให้ดูแล้วค่ะ จางจางล่าสุดไปเจอพิกัดลับ หาดอ่าวยนตรงมุมถนนติดกับบีชบาร์เดอะโคฟภูเก็ตบรรยากาศตรงนี้ดีมาก วิวดี นัดมาช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองแสงโอเคเลยค่ะ และน้ำทะเลก็เป็นสีฟ้าสวยมาก และที่นัดมาก็คือ Shoreline Water Sport ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นัดก็จะมาเล่นเป็นตัว Water Bike กับ Submarine ค่ะ นัดยังไม่เคยเล่นที่ไหนนะ ตัว Water Bike คือปั่นสนุกมากให้ feel เหมือนปั่นจักรยานเลย เอาดีๆขับง่ายกว่าจักรยานอีกค่ะ เพราะขับไปก็ไม่ล้ม ส่วน Submarine อันนี้คืออันที่แปลกมากค่ะ ให้ feel เหมือนนั่งเรือเป็ด แต่เป็นเรือเป็ดที่ติด glam นะเพราะมันไม่ต้องปั่นค่ะ มันใช้เครื่องยนต์ในการเคลื่อนที่ แล้วเครื่องก็ไม่ได้แรงจนน่ากลัวนะคะ สามารถปรับระดับได้ ขับไม่ยากเลย เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ชมวิวเพลินๆ นั่งขับไปจอดถ่ายรูปอยู่แป๊บหนึ่งได้รูปมาเพียบเลยจาก
นอก
water bike กับ Submarine แล้วเขาก็มีเครื่องเล่นอื่นๆอีกนะคะ ค่าเช่าก็เริ่มต้นที่ สองร้อย เองค่ะ ใครที่ชอบทำกิจกรรมสนุกๆ แนะนำเลยค่ะ นอกจากจะได้เล่นสนุก เรายังได้รูปสวยๆกลับไปด้วย เขาเปิดทุกวันตั้งแต่อังคารถึงอาทิตย์ สิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม ปิดทุกวันจันทร์นะคะ ใครสนใจแนะนำให้ติดต่อเข้ามาก่อนนะ